สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องค่ะสาวเฉิ่มสิพาพี่น้องมาหาน้องใหม่อีกเนาะค่ะมื้อนี้จังได๋ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะมาลุ้นน้ำกันเนาะค่ะ
ครับสวัสดีครับผมมาดำครับ
พาพี่น้องมาเบิ้งหน่อยค่ะเห็นแล้วค่ะ
นี่ครับ
โอ้ โหขึ้นหนัก นี่ค่ะ งอแหลกแหกหนังเขาค่ะ อึ๊บ นี่งามๆค่ะ
ครับอยู่ตรงกลางครับนอน
ให้ยิงก็หลังเถอะ มานั่งดินค่ะ อันนี้เพิ่นบ่โพเด้อพี่น้องเขาเห็นใบไผ่ตุกุแล้วกะ ดินพูนๆ เที่ยวค่ะ หวานแซ่บค่ะต้มจืดเหลวค่ะ
นี่นอนหนึ่งเธอพี่ สอง
เดี๋ยวนะค่ะเบิ้ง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 
ครับเป็นไงพี่ครับนอนหนึ่งหัว
จะทั้งไหนนอกเนี่ยมันก็ออกมาแนวนี่ นี่แหละ เอาเนี่ย มานั่งอยู่ด้วยกัน
ได้แล้วครับไปครับ ผมน้องพี่น้อง
พี่น้อง ทางไม่ยี่ถึงทางเก่าทางน้ำให้ถึง นี่ค่ะพอดีเลย นี่ค่ะ มันค่ะ
ครับอีกนอนหนึ่งในเธอเห็นปะ นอนหนึ่งเห็นมันทักกันเนี่ย
มันบ่ โอ๊ย โอ๊ยมันแบบ
ทำไม นะครับ ไปครับ ไปครับได้ซีน้อยครับ
ก่อนนี้ก็ได้ซีนอค่ะ ไปพี่น้อง
ครับ เก็บแดงครับ
หาน้ำแบบนี้ไปเลยค่ะ อีกสองน้อยยกลำนี่ สอง ค่ะ อีกน้ำหนึ่ง สาม เนี่ยโอ้ สี่ หาแตกล้ำแบบนี้ก็มันเถอะ
ให้กินแบบไม่ไปเลย หาเก็บแหนงครับไปนี่
นอน ก่อนนั้นลืมเบิ้งเนาะ เก็บน้ำแหนงออก
ไปครับได้พุ่นนะ
แหงได้หลายเติบค่ะ โอ้ย ไปพี่น้อง หอน้ำใหม่หน่อยกันค่ะ
โอ้ย
นี่เลยเก็บเล็กผสมหน่อยไปเด้อค่ะเขาเมาย้อมใหม่ย้ำนี่ได้จังสี่ละค่ะเนี่ย ถือว่าดีแล้วเนี่ยพี่น้อง นี่ปองเป็นแข็งเนี่ย ตัวน้อง ไปค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง
ตายตาย มาขัดยุ่งสิบเนี่ย สองสามน้อยอยู่ตัวไหนเธอ
ไปครับไปเบิ่งครับสอดทำเนาะพี่น้องทำไมโอ้น้อยใหญ่
เธอมาเบิ่ง ยังไงอยู่ตัวไหนเนาะเธอโอ้มีดเห็นไหมเธองามนี่
สองน้อง
ใส่เสียมบ่ได้ค่ะ
ครับพี่น้องน้อย
น้องเบิ่งนอนนี่ค่ะ งามอัดลาดดีค่ะบุญ
น้อยนึงครับ พูดทำไมน้อยนั่น
โอ้ นอนนี่ก็งามเธอ
วงกลาง
เดี๋ยวพี่น้อง นี่กลางไปค่ะ หาต่อเพิ่นกันค่ะ ขาใหม่ต้นนี้อีกเลย เนาะ หาไปทางไหนเนาะเนี่ย นอนนี่ก็งามค่ะพุ่นนะ
ครับ
เห็นไหม
ลองน้ำไปเถอะ
งามปะค่ะ
ครับ หมุนอย่างเดียวครับแผนกหมุน
หมุนย่างเดียวพี่น้อง เกิดน้ำหมุนค่ะปีเนี่ย
นอนไงมันออกไปครับ
หาเนียงหานอไปฮะ
เห็นแล้วเป็นมาครับ
มีดเห็นไหมเธอ ค่ะ
ครับ
อึ๊บ
พี่น้อง
เป็นค่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยนึงครับ
อึ๊บอึ๊บ
นอนนึงครับ
อันนี้งามอยู่เนาะค่ะคุณพี่น้องมีต้นนอนั่งดินค่ะ สามนอสี่นอตาเต้า แล้วก็นี่หานอนอที่หา ค่ะ งามงามค่ะ
ไปครับ
น้ำใหม่อยากออก
เดี๋ยวออกครับเต้น
ต้นแห้ง
เป็นแห้งครับ
น่าอยากออกก็ได้เนาะ
พอดีเลยฟังเสียงเลย
ค่ะ
ไปครับ คุณนอนลงไปครับวันนี้
มื่นอะไรมื่นอะไร
ฟังเสียงครับกรุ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 บ
อึบอึบอึบ อึบ
นอนหนึ่งนะครับ
นี่ค่ะ งามอยู่ค่ะ
ไปครับ
เอาก่อน
คนเขาปลาครับวันนี้ เอา
มันไหลพี่น้องมันเป็นโน้นค่ะ โอ๊ย เอา
เอา
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยแขนศอกข้างถนัดก็ยังไปอยู่พี่น้อง
มวนนี่นะ
เป็นสไลเดอร์ว่ะเธอ
เด้อเด้อเธอ นะครับ ไปแล้วครับวันนี้เลาะพื้นแล้วครับวันนี้
พี่น้องเลาะพื้นแล้วค่ะ
ไปแล้วครับหอดเทียงเขาแล้วครับ
ไปพี่น้องค่ะปอกน้ำใหม่กันค่ะฮอดบ้านเขาแล้วค่ะไปเบิ้งน้ำใหม่คนรวมนะพี่น้อง สู่แดดเมื่อไหวค่ะมาสิไปป้าอื่นเยอะเลยยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลยมาก่อนค่ะ
ปอกน้ำใหม่กันครับวันนี้
เริ่มปอกเลยค่ะบัดนี้พี่น้อง เมื่อนี้จะเสริมสิต้มแบบสูตรปอกเอาเด้อค่ะ จะเสริมคิดบ้านจะเสริมสิให้แม่น โอ้นี่ที่ไหน จะเสริมสิให้แม่แกงให้จะเสริมสิไปเลาะขายค่ะก็สิเป็นรายได้เนาะพี่น้องคันเฮาใส่คันเฮาต้มเป็นนอนเนี่ยค่ะบ่ได้หลายนะเมื่อนี้ก็สิได้200บ่บุญนะค่ะ จะเสริมเสียแกงเอาค่ะบัดนี้
หาเหมือดใส่เนาะ
คิดฮอดอันเนี้ยกินอยู่ค่ะ แต่ว่าจะเสริมเสร็จเลาะขายอันตามลูกบ้านลูกค้าประจำมันดอกพี่น้อง สิป้องกันระวัดระวังให้ดีเด้อค่ะ ค่อยสิมีรายได้ เมื่อวานนี่เขาขายข้าวโพดก็ได้อยู่เนาะเจอ 600
ได้ 600
600สาวค่ะกำไร เดี๋ยวเพิ่นตึงอีกละสาวเสริมก็ไปรับมาขายอีกค่ะ แม่ย่าเพิ่นก็โทรมาบอกอยู่ตลอดอยู่ดอกค่ะ ว่าสวนข้าวโพดหลาย นี่ก่อนนี่ต้องเป็นหน่องามตัวนี่พี่น้อง ได้แต่หน่องามค่ะ แล้วเราก็สิแกงแล้วเราก็เอาไว้กินเฮานำค่ะ คิดอยากคือกัน
เอาลงออเดอร์บ่เธอ ลงออเดอร์ไว้ก่อนบ่เฮา
บ่ย่างแต่ย่างขายโลดค่ะเดี๋ยวเพิ่นจะเครียด
สั่งแล้วบ่ได้ติ
เพิ่นสั่งแล้วเพิ่นบ่ได้ครบคนน่ะนะค่ะ ที่จริงเราก็บ่ได้ขายรัดหน้าดอกแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาลงไปแล้วบัดนี้เพิ่นสั่ง ถ้ามันหลายๆนี่พอลงอยู่ค่ะนี่จะเสริมย่างขาย 3-4 หลังลูกค้าประจำก็หมดแล้วค่ะ เพราะว่า ถ้ามันหลายถึงได้ฮอดปีมันก็จะเสริมก็อันโซต้มอยู่ค่ะเราบ่ได้แกงเราก็ต้มเอา อันนี้จะเสริมก็จะให้แม่แกงให้ จะเสริมก็สิไปเลาะขายมื้อแลงค่ะต้มจืดๆระยองอย่านางดีๆคิดฮอดอันรถขายกับข้าวแม่อยู่ค่ะให้แล้วโควิดนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็อยากเฮ็ดแล้วค่ะเพิ่นก็
ถามหาอยู่
ถามหาถึงพี่น้องคนซื้อแล้วก็ถึงพี่น้องอันที่อันพี่น้องทีมงานเนี่ยค่ะเพิ่นก็อยากเฮ็ด ก็ติดปัญหาหลายๆด้านเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเสริม
ปัญหาก็บ่ได้ง่ายหลายแต่ว่าก็นั่นล่ะค่ะ บอกหน่อไม้ไปนำแล้วก็สิเว้ากับพี่น้องไปนำคือเก่าแหละเนาะพี่น้องเนี่ย เฮาหามาล่ะแล้วสิพานายหูดำไปอีกดอนนึงอยู่ค่ะแต่ว่าไอ้เพิ่นหิวข้าว แล้วก็สู้แดดบ่ไหวเนาะเธอเนาะ
แดดร้อนครับ
<laughs> ทุกมื้อแฮ่งไปนี่โอ้ร้อนหลายพี่น้องถึงมือล้มๆไปนะค่ะใครแน่ เมื่อคืนนี่ก็พายุมารุมตุ้มตั้มมากะ หายไปอยู่ค่ะสาวเสริมน่ะอยากให้ฝนตกแต่ว่าบ่อยากให้ลมย่านแต่ลม ฝนนี่กับนายหูดำบ่ย่านค่ะ อันย่านแล้วก็นอนปลอบใจกันเอาค่ะสองคน
ไปครับปอกกันครับให้เสริมปอกหาครับ
ปอกหลายปอกถาดได้ค่ะนี่พี่น้อง หลายเติบแล้วพี่น้อง
แกงหม้อใหญ่นะครับ
มาหอดน้ำพี่กะนั่นเราเด้อนะค่ะ เพราะว่าส่วนหลายเนี่ยค่ะแม่นว่าเฮ็ดแนวกินหลายๆหันก็สิไปเฮ็ดบ้านแม่ตู้ค่ะอันนี้สาวเสริมบ่ได้เฮ็ดหยังหลายแต่สาวเสริมได้หน่อไม้มากะเฮาก็บ่อยากซื้อแนวมาเฮ็ดหั้นเนาะพี่น้องเนี่ย ให้มันเป็นกำไรโลดหั้นนะค่ะเนี่ย แกงหน่อไม้ที่แนวที่เฮาหาเนี่ยค่ะสาวเสริมคิดไว้ที่แรกเพราะว่าปกติสาวเสริมสิเป็นคนที่ว่าต้มไปขายนะค่ะ ต้มไปขายจังซี่กะ ตอนนี้มันได้มาบ่หลาย คันสิกินมันก็หลายคันสิขายก็พอกระเทินนั่นน่ะพี่น้อง บัดนี้สาวเสริมก็เลยว่านี่ล่ะแกงไปขายให้ได้จัก 10-20 ถุงจังซี้เนาะค่ะถุงละ20 บาทพี่น้องแล้วสาวเสริมก็จะไปซื้อไอ้ เห็ดหูหนูหรือว่าเห็ดเฟืองน่ะค่ะนั่นล่ะเอาก็ลงทุนแค่นั้น มันแม่ตู้เพิ่นก็อยากขายของอยู่ค่ะพุ่นล่ะ เบิ่งก่อนค่ะบ่แน่ก็เรื่องซาไปนี่สาวเสริมก็ขาย บอกทีมงานขายคือเก่าค่ะ เป็นรายได้ของสาวเฉิ่มไปจั่งซี้ค่ะ ถ้าขายของจั่งซี้ก็แบ่งกันค่ะ แต่ว่าอันนั้นมันขายหลายอย่างก็นั่นล่ะ อันนี้สาวเฉิ่มได้หยังมาซื่อๆก็เลยขาย มื้อที่ว่าบ่ได้เฮ็ด มื้อที่ว่าบ่ได้ไปหาอิหยังจั่งซี้ค่ะ เฮาก็เป็นมื้อพักไปในตัวพร้อม เลี้ยงงัว เกี่ยวหญ้า แต่ว่าก็บ่ค่อยได้มีเวลาพักดอกพี่น้อง คันว่ามีธุระอีหลีสาวเฉิ่มสิไปตลอดค่ะ ถึงสิค่ำถึงสิเว็นก็ได้ค่ะ ไปกับนายหูดำ นายหูดำแฮ่งหมดพลังค่ะ แต่ละมื้อ <laughs> เขาบ่ค่อยได้จ่มให้พี่น้องฟังซื่อๆ สาวเฉิ่มก็นวดบ่เป็นก็นวดบ่าให้กันแล้วค่ะ ให้นายหูดำเหยียบให้ เหยียบเอ็นให้ สาวเฉิ่มก็เหยียบเอ็นให้ลาว เปลี่ยนกัน ยามหมดเวียกละค่ะ งามนี่เนาะ หน่อไม้งามงามเด้อพี่น้องนี่ค่ะ จั่งซี้ เพิ่นอยากเกิด เพิ่นอยากเกิดแต่ว่าเพิ่นขาดน้ำเห็นบ่ค่ะ เปลือกเพิ่นก็บ่ชุ่มชื้นเด้พี่น้อง คันขาดฝนไปอีกอาทิตย์หนึ่งก็แม่นเปลือกเหี่ยวเนี่ยแม่นตายเด้เนี่ยค่ะ บ่สามารถเจริญเติบโตได้อีก เพราะว่าเพิ่นบ่เฮ็ดนาปังแล้ว เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ พุ้นล่ะต้องรอหน้าฝนบัดนี้พี่น้อง แต่ว่าสาวเฉิ่มก็พาพี่น้องไปเล็มคือเก่าค่ะ พาไปเล็ม พาไปเบิ่ง อันเด้ค่ะ ก็ได้มาทุกเทื่อเนาะ <laughs> เพิ่นก็จนงืดอะนะค่ะ แต่ว่าสาวเฉิ่มไปเติมน้ำมันน่ะพี่น้อง นะคะ ปอกงามๆสิค่ะ เพิ่นก็จนว่าอัน สาวเฉิ่มจะไปเอาป่าใด สาวเฉิ่มก็บอกป่าที่เพิ่นไปหาล่ะค่ะ เพิ่นก็ไปคือกัน สาวเฉิ่มก็บ่ได้ตั๋วเพิ่นเด้ค่ะ เพราะว่าป่าบ้านเฮามันก็บ่หลายเนาะ มีสามสี่หม่อง อันนี้อัน สาวเฉิ่มก็บอกเพิ่น เพิ่นก็ไป มื้อหน้าเพิ่นก็ไป คันผู้ใดหาหน่อไม้ฟ้าวๆนี่บ่ได้แน่นอนพี่น้อง เพราะว่าหน่อเพิ่นบ่คือยามฝนค่ะ ยามฝนเพิ่นสิออกขอบนอก ขอบนอก เพราะว่าเพิ่นต้องการแตกหน่อแตกต้น เจริญเติบโตสืบพันธุ์กอใหม่ไป ยามนี้นี่ มีแหนงค่ะ แหนงใส่กะแหนงเด้เนี่ยค่ะ มีแหนง มีแหนงแล้วก็หน่อกะอยู่ลึกๆแน่ค่ะ ค่อยสิเหลือ หาใจเย็นๆ นั่งหาอีหลีพุ้นนะค่ะ
นะครับ
สาวเฉิ่มกับนายหูดำ พี่น้อง ปอกหน่อไม้นำสาวเฉิ่มค่ะ สาวเฉิ่มสิพาปอกหน่อไม้เด้อค่ะ <laughs> นายหูดำมัน แม่ลาวไปเอาน้ำให้งัวบัดนี้ค่ะ งัวหลุด เพิ่นก็เลยไปละค่ะ ไปเอาอันน้ำให้งัวค่ะ เนี่ยปอก ปอกไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ แล้วแล้วก็สิต้มค่ะ ฝานต้ม ฝานต้มเสร็จก็สิหาเครื่องไว้แกงบัดนี้ค่ะ สาวเฉิ่มก็สิคิดอยากอยู่ค่ะ แต่ว่าคือสิบ่ทัน จะได้หาแนวอยู่แนวกินสู่พี่น้องกินไปก่อนเนาะค่ะ แกงหน่อไม้เฮาถ่าซดบัดแลงค่ะ ถึงเอาไปขายพร้อมเป็นรายได้เนาะพี่น้อง พี่น้องก็ถามเข้ามาอยู่ค่ะสาวเสริมกันนี่ล่ะค่ะ รายได้ก็หามาจากนี่ล่ะเฮาหาได้แนวก็ขายไปนำค่ะ เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็ สาวเสริมก็ประหยัดเอาค่ะบ่ค่อยได้ซื้ออิหยังก็ ซื้อแต่ของใช้ในครัวเรือนแล้วก็ ให้พ่อให้แม่ให้พ่อปู่แม่ย่าค่ะแล้วก็พี่น้อง แล้วก็หลาน หลานเพิ่นก็บ่ได้ขอเดะค่ะแต่ว่าเฮาก็บ่นั่นเนาะเฮาก็อยากให้ เห็นหลานมาก็อยากให้ หาไว้ก็ส่วนตัวกับสาวเสริมกับนายหูดำก็บ่ได้ใช้จ่ายอิหยังค่ะ เสื้อผ้าอิหยังก็บ่ได้ซื้อนะพี่น้อง เสื้อผ้าอิหยังก็บ่ได้ซื้อ ซื้อแหน่ก็มีแบบ ของใช้ส่วนตัวกันนั่นล่ะค่ะยาสีฟอกยาสีฟัน ครีมก็บ่ค่อยได้ทาเด้อพี่น้องหน้าดำน่ะค่ะ ตากแดดหลายก็บ่ได้ทาครีมแล้วก็อัน เครื่องสำอางจั่งซี้ก็บ่ได้ซื้อค่ะ ก็สิได้ซื้อแหน่ก็โคโลน จั่งซี้ล่ะ แล้วมาอาบน้ำแล้วก็ เฮ็ดเวียกหลายค่ะพี่น้อง บ่ค่อยได้ซื้ออิหยังค่ะมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งก็ แนวอยู่แนวกินก็คันนั้นก็ซื้อไก่ซื้อหยังมาไว้ให้เลาซื่อๆน่ะค่ะแนวซื้อแนวได้ซื้อเด้อค่ะไก่กุ้งปลาหมึกอิหยังพวกนี้ค่ะแนวยามเลาคิดอยาก ถ้ามื้อใดง่ายๆก็ป่นปลาทูต้มหน่อไม้แกงหน่อไม้ไปแล้วก็แล้วค่ะ ชีวิตสาวเสริมกับนายหูดำก็สิใช้ง่ายๆแล้ว เงินก็ ประหยัดไว้ค่ะคันเก็บเงินได้แล้วสาวเสริมก็อยากได้งัวอีกคือเก่าค่ะ ว่าเพิ่นก็สิว่านั่นอยู่พี่น้องอันนั้นเพิ่นว่าโอ้เจ้านี่มักหารายได้หาได้จั่งซี้น่ะจั่งซี้ล่ะค่ะเนี่ยเห็นไปจั่งซี้ก็กินก็กินบ่หมดดอกค่ะสาวเสริมก็ ต้องหารายได้เข้าเจ้าของนำ ถ้าเฮ็ดงานก็สองคนก็ตกมื้อหนึ่งก็700-800เนาะเธอเนาะ700-800ค่ะคันแม่นเฮ็ดงานเด้อพี่น้องรายวันน่ะค่ะ700-800สองคนคันแม่นงานประจำที่ว่าสาวเสริมกับนายหูดำเฮ็ดเนาะค่ะ ออกมาก็ได้มาทดแทนมื้อละ300 400แลกกับการที่เราบ่ได้ใช้จ่ายหลายคือจั่งข้าวน้ำซ้ำปลาเรากินอยู่บ้านเราเลยจั่งซี้ค่ะ ก็พออยู่ได้สูสีกันค่ะแล้วก็จั่งซี้ล่ะเนี่ย ได้เฮ็ดเวียกเจ้าของในสิ่งที่อยากเฮ็ดหั้นนะค่ะได้เลี้ยงวัวได้ไปเฮ็ดสวน กับนายหูดำก็เว้ากันอยู่ค่ะว่าก็ สู้ๆไปนำกัน จักหน่อยหน้านาก็ลงนาอีกค่ะเนี่ย หน้านาก็ลงนา ฮอดหน้านาเฮ็ดหกเด้อเธอมาใส่ให้เด้อ หน้านาก็ลงนาค่ะ ป้าปู่ก็ถามอยู่ค่ะสิไปเฮ็ดนาให้ไปเฮ็ดนาทางพู้นบ่เนาะสาวเสริมก็ย้านบ่มีเวลาบัดนี้ค่ะนี่ล่ะย้านให้เป็นภาระเพิ่นก็เลย บอกสิไปช่วยเอาดอกค่ะบ่ได้ไปเฮ็ด เจ้าของก็เฮ็ดอยู่บ้านพี้ล่ะ เฮ็ดแล้วก็นาปังก็จ่งไว้กินนะค่ะ จ่งไว้นาปังกะ นานั่นก็ 30 กว่าสอบอยู่เนาะเธอ 30 อยู่นี่ก็อีก 15 ค่ะ ก็ 45 สอบ สิกุ้มปีอยู่ดอกค่ะพี่น้อง <laughs> พุ้นน่ะพี่น้อง หน่อใหญ่ๆ น่ะค่ะ สาวเสริมว่าเสียนั่นเบิ่งดูพี่ ให้ลาวปอกถ่า แม่ก็มาซอยๆ บัดเนี่ยค่ะ
สวัสดีจ้า
<laughs> ถามความรู้สึกแม่กันนะค่ะ เป็นจั่งใดแม่เลี้ยงงัวน่ะ แม่ไหวบ่
โอ้โห เดี๋ยวตักน้ำให้งัวอยู่ว่าซั่น
พอไหวบ่แม่
ไหว
สาวเสริมก็บ่ได้อยากให้แม่เลี้ยงหรอกค่ะ แต่ว่าลาวก็เป็นห่วงนั่นแหละ ออกมาเบิ่งซอยกัน
ย่านเสือกมันพันขา
เสือกพันขาเพิ่น เพิ่นกะ แม่ก็เที่ยวออกมาเบิ่งให้อยู่เรื่อย เพราะว่าสาวเสริมก็ต้องออกไปนี่ล่ะ หาหน่อหมอกหน่อไม้ หาปลาอิหยังซี้ค่ะ ก็เลยได้ให้ลาว ลาวก็ออกมาเล่น มาเฝ้าอยู่นาพี้ พี่น้องเพิ่นก็เตือน สาวเสริมก็มาอยู่เด้อค่ะ บัดปลาใหญ่ ให้มาอยู่นาตลอดเด้อ เพราะว่าสมัยนี้คนมาซอดกินเนาะค่ะ
แม่นดีเลย <laughs> เมื่อ
สิได้เฝ้าระวังค่ะ
เผลอบ่ได้เด้
เผลอบ่ได้แล้วเด้อ
เผลอบ่ได้ค่ะ นี่แหละค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะ นี่พี่น้อง สาวเสริมกับไอ้นายหูดำกับพาพี่น้องนั่นแหละค่ะ หาหน่อไม้ขึ้นมาแล้วก็เลยมาปอกให้พี่น้องเสร็จ แล้วก็สิให้แม่บัดนี้ค่ะ ต้มเสร็จแล้วสาวเสริมเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิพอแกง คันพอแกงขายเดี๋ยวสาวเสริมสิให้แม่แกง แล้วสาวเสริมสิไปเลาะขายมื้อแลงเนาะค่ะ เพื่อสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะคะ พอได้ซื้อแนวอยู่แนวกินมากินในสิ่งที่เฮาหาบ่ได้นั่นนะเนาะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจครอบครัวสาวเสริมนำเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า